ก็ที่ศาลแขวงพระนครเหนือค่ะศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว นายยลดาจำปาศรีนะคะสาวประเภทสองจำเลยที่ถูกศาลพิพากษาจำคุกสองเดือนโดยไม่รอลงอาญานะคะฐานทำให้เสียทรัพย์และทำการทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุอันควรค่ะตามพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์กรณีโยนสุนัขพันธุ์ชิวาว่าที่ชื่อว่าน้องเดลีนะคะของนางสาวเมยานีสิทธิสุขค่ะลงจากห้องพักชั้นห้าที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะคะย่านวังทองหลางทำให้สุนัขเนี่ยกระดูกขาหักแล้วก็ลำตัวเนี่ยหักได้รับความทุกข์ทรมานจนตายนะคะอันเป็นการทารุณกรรมสัตว์และก็ทำให้เสียหายเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาค่ะภายหลังศาลอ่านคำพิพากษานะคะญาติจำเลยได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวซึ่งศาลก็อนุญาตนะคะให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์คดีอุทธรณ์คดีโดยตีราคาประกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ